คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับผมก็เลยเลยก็ต้องกราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้เราก็มาตะลุยกันในค่าย พี จี เหมือนเดิมครับผม Caishen wins เออมาแปะนอนกันบ้างดีกว่าวันนี้ ไปครับผมคุณผู้ชมก็ไม่แนะนำให้ทำตามครับผมรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมมา วันนี้มาหวดแปะนอนสักหน่อยมาหลังจากห่างหายกันไปนานครับผม Caishen wins ไปเลยครับผมไม้แรก ห้าเค เบาๆไป เออจะเป็นยังไงครับผมจะรอดหรือจะร่วงมาคุณผู้ชม วันนี้มีเหมือนเดิมครับผมถ้ามาในไม้แรกผมก็เตรียมตัวหนีครับผมเออ ตามสไตล์ผมตามสเต็ปวัยรุ่น อย่าไปอยู่นานนะเออ เลยให้รู้จักพอครับผม ไปไม่ได้อยากจะใส่ก็ใส่อย่างเดียวผมล่วงแบบนั้นล่วงล่วงทุกลาย มาคุณผู้ชม อยากได้แบบสุดซอยแบบนี้อยากได้แบบยี่คูณยี่อะไรแบบเนี้ยเออ เอาดิกล้าหรือเปล่าใจถึงหรือเปล่า ผมอาจจะใจถึงหรือเปล่า <laughs> โอ้ยมันบีบหัวใจจริงๆครับผมช็อตนี้ โคตรไม่ชอบเลยว่ะเนี่ย การมาเสี่ยงวงล้อเนี่ย โอ้โหผมโคตรไม่ชอบเลย ไปดีกว่ามั้ง ขออีกทีหนึ่งไปละ อีกทีหนึ่งรอดไปละเออได้เล่นเว้ยไปครับผม สิบสี่สิบหกพอคุณผู้ชม หมุนนานเนี่ยกลัวไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่นมาโอ้โหเซ็งผมบอกเลยเซ็งโหได้คูณขนาดนี้ละ ไปครับผม ขอไหลยาวๆอ่ะขอไหลแบบยาวๆมาวายมาผมสวยๆเลยแบบนี้ไหลเปล่าเออมาดิโอ้โหมา เออช็อตนี้นะฮะมันหกครับผมหวานเจี๊ยบ big win เข้าไปเด้เอา เอาเรื่องฮะไม่สิบสี่รอบผมสิบห้ารอบแล้วคุณผู้ชมมา ยาวๆเลยครับผมเออมา โอ้โหดูทรงแล้วจะเหมือนเดิมว่ะดูทรงแล้วจะไม้เดียวครับผม เออ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ Caishen wins บอกแล้วโคตรสุดครับผม ถ้าผ่านวงล้อไปได้ก็เรียบร้อย ยังไงก็หวานเจี๊ยบ ถ้าผ่านวงล้อได้หวานเจี๊ยบเลยอะ ผมบอกแล้ว ขอแค่นี้พอผมไม่จำเป็นต้องสุดซอยผมไม่ต้องเป็นตั้งยี่สิบคูณยี่สิบนะคุณผู้ชม แค่นี้พอละเหลือๆผมเหลือเฟือแล้วแค่นี้คูณสิบสี่เนี่ย ได้สปินสิบหกรอบโอ้โหหวานเจี๊ยบ ไป แปดรอบอ่ะคุณผู้ชม สุดปะล่ะ มาดิแปดรอบอ่ะ มาขอไหลแบบยาวๆหน่อยขอไหลแบบยาวๆสักช็อตหน่อยดิโอ้โห เอะอะเอะอาจจะเงียบอย่างเดียวแล้วเนี่ยเออมาไหลไปประทัดมาแถวสอง เออสวยดิ เอมาสามสวยดิมาสั่งได้ดังใจวะสั่งได้ดังใจวะเรียบร้อยครับผม อืมอืมมาบอกเลยหวานเจี๊ยบ <laughs> บอกเลยหวานเจี๊ยบอย่าเล่นกับพี่ไอ้น้อง มาครับผมนักล่า free spin ผมอะบอกเลย เดี๋ยวผมจะตั้งตั้งชื่อช่องใหม่ละนักล่า free spin <laughs> เฮ้ยเกินปุยมุ้ย มาผม เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ big win นะ อีกสามรอบนะคุณผู้ชม ดูทรงแล้วไม่ต้องไปต่อแล้วคุณผู้ชมจบนี่ก็ไปย้ายเกมดีกว่าเราย้ายเกมไปเล่นเรื่อยๆนะ เออ ย้ายเกมไปเล่นเรื่อยๆหาเกมเล่นต่อไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับผม อย่าไปอยู่ที่เกมเกมเดียวเออไปคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเกินไปด้วยแหละแปะแปะนอน free spin มันนานครับผม ถ้าได้คูณหนักๆแบบนี้ free spin มันนานอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวด้วยนะ เป็นสไตล์ผมแล้วลงคลิปประมาณสี่นาทีห้านาทีประมาณนี้ผมไม่เกินนี้นะถ้าผมลงคลิปอะ ร่วงคือร่วงครับผมรอดคือรอดมาคุณผู้ชมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมไปย้ายเกมเดี๋ยวผมจะไปย้ายเกมต่อไปแล้วเดี๋ยวผมเอาเกมต่อไปลงครับผมมา ไว้เจอกันใหม่คุณผู้ชม วันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าสำหรับแปะน้อยผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม